ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ KROOPLE จะพาน้องๆป สอง นะคะ ออกเสียงรอเรือนะคะ มาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะออกเสียงรอเรือได้ชัดขนาดไหนนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะทดสอบนะคะว่าน้องป สอง ออกเสียงรอเรือได้ชัดขนาดไหนอ่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ
รอเรือ
อ่า
รอเรือ
เออ
รอเรือ รอเรือ
อ่ะ
รอเรือ
โอเค
รอเรือ
อ่า
รอเรือ รอเรือ
เดี๋ยวสาย ยายไหม รอรอเรือ
รอเรือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกนอกรอบอ่าเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เอาค่ะ
รอเรือ
อ่าเยี่ยม very good
รอเรือ
อ่า
รอเรือ
โอเค
รอเรือ
อ่า
รอเรือ
ว่านเอาใหม่สิว่าน
รอเรือ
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 ลองเรือ รอเรือ
รอ
รอ
เรือ
เรือ
เออ
รอเรือ รอเรือ
อ่า
รอเรือ รอเรือ
รอเรือ รอเรืออะไรรอเรือ รอเรือ รอเรือ อ่า เดี๋ยวต้องพิเศษพิเศษกว่าเพื่อนเดี๋ยว
รอเรือ
เงินทำไม รอเรือ
รอเรือ
อ่า เงินยังไม่ได้นะ
รอเรือ
อ่า อ่ารอเรือดิ
รอเดีย
รอเรือ วินพูดดีๆ รอเรือ พูด
รอดี
อ่า เดี๋ยวอันนี้เคสพิเศษเคสพิเศษอ่ะ
รอเรือ
อ่าพูดหน่อยดิ
เรือเรือ
รอเรือ
รอเรือ
อ่า เดี๋ยวเคสพิเศษน้องนาย
รอเรือ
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 รอ เรือ
รอเรือ
อ่า โอเค นี่นะคะ เราก็รู้แล้วว่าใครออกเสียงรอเรือไม่ชัดนะคะ แล้วก็ใครยังผันลิ้นไม่เป็นนะคะ ในวันนี้จะต้องทดสอบอีกนะคะ นี่อ่ะ รอเรือ รอเรือ รอ รอ เรือ อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อย